เคยเจอคนที่เขาแบบยิ่งวิ่งแล้วยิ่งเร็วไหมคะ อยากรู้ไหมคะว่าเขาทำได้ยังไง ก็มัมเคยสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราลงงานวิ่งเนอะ แล้วเราก็วิ่งไปแล้วมันก็จะมีคนแซงเราไปเรื่อยๆ หรือว่าบางคนเนี่ย อยู่ๆก็มาเก็บเราในตอนท้ายได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาทำได้ยังไงในเมื่อจริงๆแล้วค่ะ เวลาเราวิ่งเราก็ต้องเหนื่อยขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม มันก็ควรจะช้าลงช้าลงดิ เพราะว่าแบบใช้แรงแรงก็หายไปอย่างเงี้ย แต่เรากลับเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอีลิทหรือนักกีฬามืออาชีพต่างๆนะคะ เอ๊ะ เวลาที่เขาวิ่งแล้วแบบเขาวิ่งได้เร็วขึ้นเรื่อยๆ เช่น สมมติตอนปล่อยตัวนะคะ เขาไม่ได้แบบอยู่ข้างหน้าสุดมาตลอดนี่ แต่เขาค่อยๆไปก่อน แล้วก็เขาก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ไปสปรินต์เข้าเส้นชัยได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ผิดกับเราเนอะ อย่างเวลาเราวิ่งบางครั้งเนี่ยเราก็วิ่งไปเรื่อยๆ มันก็จะช้าลง จะมีแรงฮึบอีกทีนึงก็คือการสปรินต์เข้าเส้นชัยเวลาที่เราเห็นเส้นชัยแล้วอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบการวิ่งที่ในระหว่าง race นะคะ เราวิ่งแล้วมันเร็วขึ้นได้อะมันมีชื่อเรียกนะ แล้วก็มัน เป็นสิ่งที่ฝึกได้อะ ชื่อเรียกของเขาก็คือการวิ่งแบบ negative split negative ก็คือลบ ลบก็คือลดลงเรื่อยๆ split ก็คือแยกออกมาเป็นหน่วย อย่างบ้านเราก็เป็นหน่วยกิโลเมตร เราก็คือจะดูว่าในแต่ละ split 1 กิโลเมตรที่เราวิ่งอะค่ะ ที่จะต้องติดลบลงเรื่อยๆ ก็คือเรื่องของ pace ซึ่งกลับไปดูย้อนหลังได้นะว่า pace คืออะไร แต่พูดง่ายๆก็คือคำว่า pace เนี่ย มันจะสะท้อนถึงความเร็วในการวิ่งของเรา ซึ่งคำว่า pace ยิ่งน้อยเท่ากับยิ่งวิ่งเร็ว นั่นแปลว่าคนที่วิ่งแบบ negative speed แปลว่าวิ่งที่ pace เท่านี้ อันนี้คือสมมติ pace สูงนะ แล้วก็ต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คนที่กดนาฬิกาค่ะ แล้วเรามาดูนาฬิกาเขาจะเขียนว่าเป็น lap หรือเป็นรอบใช่ไหม ส่วนใหญ่จะเป็นรอบละ1กิโลเมตร เราก็จะเห็นว่า pace หรือความเร็วของเขาเนี่ยมันต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆ อันเนี้ยเรียกว่า negative split ซึ่ง จะทำแบบนี้ได้หนึ่งคือต้องฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็มีตารางการฝึกซ้อมการเกลี่ยแรงต่างๆ แล้วที่สำคัญเลยก็คือต้องมีการหักห้ามใจ เพราะอะไร คือมาม่ะเป็นพวกแบบดีด ดีดในที่นี้คือก่อนหน้าที่จะมีข้อมูลหรือว่าจะศึกษาหรือว่าจะแบบ ซ้อมเพื่อไปแข่งฝึกเพื่อไปแข่งแบบมีโค้ชอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นสายแบบนี้คือเวลาที่เขายิงปืนหรือว่าแบบมีสัญญาณปล่อยแตรปล่อยตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยพุ่งพุ่งแบบพุ่งจริงๆพุ่งคือแบบพุ่งไปเลยอะแล้วมันลืมเหนื่อยนะ เพราะว่ามันพุ่งไปตามฝูงชนบางครั้งเนี่ยเราปล่อยตัวเราพุ่งไปกับ elite นะคะ ที่หลายๆคนบอกว่าออกตัวพร้อม elite แต่ว่าเข้าเส้นชัยพร้อม ambulance หรือรถพยาบาล มันก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือ ออกตัวอย่างเสือ แต่ว่าส่วนใหญ่ไปได้สักโลหนึ่ง ก็เริ่มแบบไม่ไหวละ ทั้งก้าวขาไม่ออกทั้งหายใจไม่ทัน แล้วความเร็วก็จะ drop ลงเรื่อยๆ แล้วเหตุการณ์แบบนี้ส่วนใหญ่อะค่ะ กู่กลับมาไม่ได้ก็คือช้าแล้วช้าเลย แล้วมันก็จะกลายเป็น <laughs> positive ที่ไม่ดี positive split ก็คือช้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจนถึงเส้นชัยอะค่ะ แล้วมันก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบไม่ enjoy ใน race สักเท่าไหร่ด้วยเนอะเพราะว่ามันเหนื่อยเกินอะตรงเนี้ยมันก็เหมือนคล้ายๆกับแบบ ร่างกายมันยังไม่พร้อมที่จะใส่ speed ไปขนาดนั้น แล้วก็ไอ้ยิ่งโดยเฉพาะช่วงปล่อยตัวที่เราแบบคึกฮึกเหิมไปกับคนอื่นน่ะ มันอาจจะมีอะดรีนาลีนหลั่งหรือว่าแบบฮอร์โมนเคมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันไหว ฉันมันพุ่งไปกับเขาเลยอย่างเงี้ยแล้วรู้ตัวอีกทีนึงก็คือแบบฉันแงกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยที่สำคัญมากเลยอย่างมัมเองเทคนิคมัมคือมันจะเป็นคนใส่นาฬิกาใช่ป่ะช่วงปล่อยตัวเนี่ยมันจะคอยดูนาฬิกาตัวเองตลอดเลยว่าฉันวิ่งเร็วเกินหรือเปล่า ถ้ามันไปแตะแบบเพจสีแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะบังคับตัวเองว่าปล่อยตัวให้อยู่เพจ5อย่างเงี้ยเพจ5ไม่ต่ำกว่า5นะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่า5นี่คือเราดีดเกินละประมาณนี้ แล้วเราก็จะคุมเพสตัวเองในช่วงแรก ซึ่งต้องหักห้ามใจอย่างมากในการที่จะไม่ไหลไปกับฝูงชนนะคะ ซึ่งในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ย มันก็จะมีการฝึกซ้อมในรูปแบบนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถออกแบบโปรแกรมต่างๆ เพื่อให้เราซ้อมแล้วก็ไปทำความเร็วแบบ negative split ในสนามจริงได้ ซึ่งในวันที่เราฝึกซ้อมจนควบคุมตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะวิ่งในรูปแบบ negative split เรื่องของความเร็วในสนามแข่งได้อะเรา enjoy ใน race ได้มากขึ้นนะคะ เพราะอะไร มันไม่มีจุดที่เราเหนื่อยเกิน มันไม่มีจุดที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราวิ่งได้เร็วกว่านี้ แต่ทำไมเราไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย แล้วอีกจุดหนึ่งที่สนุกก็คือการที่เราค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆอะ เราจะแบบมันมีกำลังใจนะ เวลาเราวิ่งแล้วเราไปเจอคนข้างหน้าเรื่อยๆอ่ะ มันมีกำลังใจมากกว่าเราวิ่งเราช้าลงเรื่อยๆ แต่โดนคนอื่นแซงไปเรื่อยๆ มันต่อแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองฝึกกันดูได้นะคะ อาจจะศึกษาข้อมูลเรื่องของ negative split ได้แล้วลองทำดูมัน happy มากในสนาม แล้วก็เราไม่เหนื่อยเกินไปในสนามด้วยนะคะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถ้าเกิดใครอยากลองทำ performance ให้ดีหรือจริงๆเนี่ยวิ่งในความเร็วอาจจะไม่ได้ดีขึ้นเยอะมาก แต่ว่าลองเทคนิคนี้ดูก็ได้นะคะ มันว่ามันทำให้เรา happy กับการวิ่ง แล้วก็เข้าเส้นชัยได้อย่างแบบไม่ทรมานเกินไป แล้วก็สุดท้ายมันเท่นะ sprint เข้าเส้นชัยได้แบบสภาพยังดีอยู่ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมคำศัพท์อะไรที่ยังไม่เข้าใจหรือเทคนิคอะไรที่อยากให้แชร์ก็ทักทายเขียนกันเข้ามาถามได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำข้อมูลออกมาให้เรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ